สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ 1 1LC ตอนเด็กๆเนี่ยมีใครชอบไปวิ่งเล่นหรือไปหาอะไรทำอยู่ในป่าช้ากับเพื่อนๆบ้างเปล่าครับเพราะว่าเรื่องราวต่อไปนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังนี่แหละครับมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่ง เขากับเพื่อนๆเนี่ยชอบไปวิ่งเล่นชอบไปหาอะไรทำกันอยู่ในป่าช้า แล้วปรากฏว่า พวกเขาเอง ดันไปเล่นพิเรนกัน จนวิญญาณเนี่ยตามกลับไป เรื่องราวเรื่องนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นในอำเภอหนึ่งที่ชื่อว่านามนจังหวัดกาฬสินธิ์ เรื่องนี้นะครับก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนี่ย ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยครับว่า จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเรื่องราวในวันนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งแต่เนื่องจากว่าผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ เขาเนี่ยไม่ค่อยจะสะดวกในการเอ่ยชื่อเท่าไหร่ครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะบอกชื่อได้แต่ประสบการณ์ในครั้งนี้ของเขาครับผมต้องพาทุกคนเนี่ย ย้อนกลับไปหลายปีพอสมควร ตั้งแต่ที่เขาเนี่ยยังเป็นวัยเด็ก เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ครั้งหนึ่งครับเขากับเพื่อนๆพากันไปเล่นอยู่ในป่าช้า บ้านของเขาเองเนี่ยตั้งอยู่ในจังหวัดกาฬสินธิ์อยู่ที่อำเภอนามน ซึ่งในสมัยนั้นครับเมรุเผาศพเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเมรุที่เป็นก่อปูนแล้วก็มีเสาขึ้นไปเหมือนกับในสมัยนี้ สมัยนั้นเนี่ยเวลาคนตายหรือเวลามีงานศพและเวลาเขาเผาศพกันเนี่ย ก็จะเอากองไม้ครับมาวางกันไว้เรียงขึ้นเรียงขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็นำศพผู้ตายนี่แหละครับห่อเสื่อแล้วก็ไปใส่ไว้ตรงไม้ตรงนั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็จุดไฟ ด้วยความที่ว่าบ้านของเขาเองนี่แหละครับ เป็นในหมู่บ้านต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะทุรกันดารถนนหนทางอะไรยังเป็นดินแดงอยู่เลย ป่าเนี่ยก็เยอะ แล้วก็โรงเรียนเนี่ยก็จะอยู่ติดกับป่าช้าด้วยเวลาเขามีพิธีเผาศพอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยคนอีสานครับเขาจะมีเหมือนกับเป็นหม้อนึ่งข้าวเหนียวคือเขาจะเผาพร้อมไปกับคนตายไปด้วยเลยนั่นก็คือตอนที่เขาเผากันเนี่ยเขาจะใส่หม้อใบนี้นี่แหละครับรวมเข้าไปในตรงกองเพลิงนั้นไปเลยทีเดียว พอหลังจากที่ร่างถูกไฟเผามอดไปหมดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยก็จะไปเอากระดูกครับของคนที่ตายนี่แหละเอาไปฝังดินกันเขาจะเอาไม้ไปปักไว้แล้วก็จะมีชื่อนามสกุลของผู้เสียชีวิตนั้นครับโดยที่ชาวบ้านเนี่ยจะพากันขุดเป็นหลุมแล้วในหลุมนี่แหละครับเขาก็จะฝังพวกไอ้หม้อที่ผมเล่าให้ฟังว่าเขาจะเผาไปพร้อมกับคนตายแล้วก็ข้าวของอะไรต่างๆนี่แหละครับ ลงในหลุมนั้นกบดินปักป้ายเขียนว่าชื่อใครตายนายนู้นนายนี้ชาตะมรณะอะไรยังไง ด้วยความที่ว่าตัวของเขาเองนี่แหละครับเป็นเด็ก ยังเป็นวัยที่คะนองซนไปเรื่อยครับ เพื่อนเนี่ยมันท้าว่า กล้าเข้าไปป่าช้าหรือไปเล่นกันในป่าช้าหรือเปล่า ตัวของเขาเองเนี่ยไม่อยากจะเข้าไปหรอกครับไม่ได้เป็นคนที่กลัวผีแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าไปทำอะไร ป่าช้าเนี่ยมันไม่ได้เล่นสนุกเหมือนกับสนามเด็กเล่นของโรงเรียนเลย ก็เลยบอกกับเพื่อนครับว่าจะเข้าไปทำไมวะข้างในเนี่ยรกจะตาย เพื่อนเนี่ยก็บอกว่ามึงกลัวผีหรือเปล่า ตัวของเขาเองก็เลยบอกกับเพื่อนไปครับว่าไม่ได้กลัวไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าผีมันมีจริง ตอนนั้นเองเนี่ยเพื่อนบอกว่าถ้าไม่เชื่อเนี่ยงั้นเข้าไปด้วยกันเลย ก็พากันไปเล่นเตะบอลอยู่ในป่าช้านั้น มันไม่ใช่ป่าช้าที่เหมือนกับที่เราเห็นในหนังแล้วนะครับที่ว่าจะมีโกศคนตายเยอะๆแล้วก็จะมีหลุมแล้วก็จะมีแบบใบไม้กองอะไรต่างๆนานา ป่าช้าของที่หมู่บ้านเขาเนี่ยแหละครับมันเป็นพื้นที่โล่งๆและมันจะมีป้ายหลุมศพครับของคนนู้นคนนี้เนี่ยปักอยู่ วันนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยพากันไปเตะบอลอยู่ในป่าช้านั้นลูกบอลเนี่ยมันก็ไปโดนพวกป้ายของคนตายเนี่ยแหละครับหล่นกันเต็มเลยเรียกได้ว่าป้ายไหนที่มันไม่ค่อยแน่นเนี่ยพวกเขาเนี่ยเตะบอลกันพลาดไปโดนเนี่ยจนป้ายเนี่ยมันหลุดออกมา เหลือเพียงแค่เสานั่นแหละครับที่มันโผล่ไว้อย่างนั้นก็พากันเล่นไปอย่างสนุกสนานครับจนเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยมันเตะบอลโด่งเกินไป ทำให้ลูกบอลนั้นเนี่ยมันกระเด็นเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าช้า ตอนนั้นทุกคนคุยกันว่าเราเข้าไปเก็บบอลกันดีกว่าแต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมันห้ามเอาไว้ มันบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปเอาลูกใหม่ที่โรงเรียนก็ได้ช่างมันเถอะลูกนี้ ระหว่างนั้นครับที่ทุกคนเนี่ยกำลังตัดสินใจจะเดินกลับไปเอาลูกบอลที่โรงเรียนอีกลูกหนึ่งกัน พวกเขาเนี่ยก็เดินกลับกันมาเรื่อยๆแล้วปรากฏว่ามันมีหลุมศพอยู่หลุมหนึ่งครับที่พวกเขาเนี่ยเตะป้ายหลุดออกไปแล้วเหลือเพียงแต่ว่าไอ้เสาที่มันตั้งโดเดอยู่อย่างนั้น ปรากฏว่าเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย มันไปเห็นว่าตรงหลุมศพหลุมนั้นครับเหมือนกับจะมีหม้อนึ่งข้าวที่ผมบอกว่าเขาเอาเผาไปพร้อมกับตอนที่เผาศพนั่นแหละครับและหม้อนี้เนี่ยมันก็จะดำๆเพราะเนื่องจากว่าโดนไฟเผาอะไรด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นคราบเขม่าดำๆเลยแหละครับหม้อนี้มันวางคว่ำอยู่เพื่อนเนี่ยคนหนึ่งครับมันบอกว่าเฮ้ย ลองมาเตะไอ้นี่เพนแทนลูกบอลดีเปล่าวะ ตอนนั้นเนี่ยเขาถึงกับร้องว่าเฮ้ย อย่าทำอย่างนั้นนะเว้ยมันอาจจะเป็นของคนตายก็ได้ที่นี่มันป่าช้าจะเล่นจริงๆหรอ ด้วยความที่ว่าตอนนั้นครับ เข้ากันไป3คนเพื่อนอีก2คนเนี่ยมันบอกว่ามึงกลัวผีเหรอวะมึงตุ๊ดเหรอมึงไปเลยไปมึงไปเล่นตุ๊กตากับผู้หญิงเลยหรือไม่งั้นมึงก็ไปใส่กระโปรงเลย ด้วยความที่ว่าโมโหครับตอนนั้นเนี่ยโมโหที่เพื่อนมันด่าแบบนี้ ก็เลยบอกว่าทำไมกูจะไม่กล้าวะ เพื่อนก็เลยบอกว่าถ้ามึงไม่กล้าจริงอ่ะมึงกลับไปเลยแต่ถ้ามึงกล้านะ มึงเดินเข้าไปเตะออกมาเลยเดี๋ยวพวกกูจะให้ขนมมึงห่อหนึ่ง ด้วยความที่ว่าตอนนั้นครับตัวเองเนี่ย ไม่อยากจะถูกเพื่อนแบบดูถูกด้วยว่าตัวเองคนกลัวผี เดินมุ่งหน้าไปที่ไอ้หม้อดำๆหม้อนั้นนั่นแหละครับ เดินดุ่มๆๆไป หลังจากนั้นครับก็เตะหม้อนั้นนะครับเตะออกมาหาพวกมันตอนที่เตะหม้อเนี่ยหม้อเนี่ยกลิ้งกลิ้งกลิ้งเหมือนกับลูกฟุตบอล เพื่อนอีก2คนเนี่ยก็เฮ้เฮ้กันใหญ่ตอนนี้ครับ3คนนี้เนี่ย พากันเตะไอ้หม้อดำๆนี่นะครับเตะกันไปเตะกันมาอยู่ในป่าช้าด้วยความที่ว่าสนุกสนานกันมากครับก็เล่นกันจนเพลินหลังจากที่เตะหม้ออะไรกันจนเสร็จแล้วครับทุกคนก็คุยกันว่าเรากลับไปโรงเรียนดีกว่าไปเอาลูกบอลมาเตะเล่นกันในสนามโรงเรียนแทนดีกว่าว่ะ3คนเนี่ยหลังจากที่เตะหม้อกันเสร็จปุ๊บก็พากันค่อยๆเดินออกมาจากในป่าช้ากลับไปที่โรงเรียนแล้วก็ไปเอาลูกบอลครับที่ห้องพละเนี่ยมาเตะเล่นกันตรงสนามครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เข้าไปในป่าช้ากันแล้วพวกเขาเล่นกันอยู่ที่สนามบอลกันต่อ หลังจากที่เล่นบอลกันเสร็จก็ได้มีการแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน ด้วยความที่ว่าตอนกลางวันเนี่ยสนุกสนานกันมาก ตกกลางคืนมาเนี่ย เขานั้นกลัวมากครับ กลัวว่าสิ่งที่เราไปเล่นกันตอนกลางวันมา มันจะตามกลับมาบ้านแต่ปรากฏว่าในค่ำคืนนั้นหลังจากที่ตอนกลางวันเนี่ยไปเล่นในป่าช้า ตกกลางคืนในคืนนั้น ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเขาเนี่ยนอนหลับสบายไม่ได้ยินเสียงหรือมีอะไรแปลกๆแม้กระทั่งฝันร้ายเนี่ยยังไม่ฝันเลยแหละครับ คืนนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่เรื่องหลอนๆเนี่ยมันดันมาเกิดขึ้นกับเพื่อนอีก2คน เช้าวันรุ่งขึ้นครับได้ข่าวมา ว่าเพื่อน2คนครับที่ไปเตะหม้อเล่นในป่าช้าด้วยกันเนี่ย มันถ่ายเป็นเลือดคือถ่ายออกมาเนี่ยนะครับเป็นเลือดเลยอีกคนนึงเนี่ยเสียสตินอนจับไข้ ส่วนตัวของเขาเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเช้ามา เจ็บขาครับ เดินไม่ค่อยได้เดินแบบกระเพกกระเพกตื่นมาเนี่ยจะลุกไปเข้าห้องน้ำแต่ขยับขาเท่าไหร่เนี่ยก็รู้สึกว่าขาตัวเองเนี่ย มันเหมือนกับเส้นจะตึงครับทำให้งอขางออะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่รู้สึกเจ็บมากๆตอนนั้นเนี่ยพอจะยืนขึ้นเหมือนกับโดนไฟดูดครับพอขาสองข้างยืนแตะพื้นปุ๊บเนี่ย เหมือนมันมีไฟเนี่ยครับวิ่งปี๊ดขึ้นมาตั้งแต่หัวเข่าปวดทรมานมากตอนนั้นเนี่ยเอาง่ายๆคือเดินไม่ได้เลยแหละครับได้แต่คานค่อยๆคานไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับตอนนั้นเนี่ยคือทรมานมากคานออกจากเตียงจนไปถึงหน้าห้องร้องขอความช่วยเหลือครับให้คนในบ้านช่วยแต่เหมือนกับว่าคุณตาที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแกไปปฏิบัติธรรมครับอยู่ที่วัด ตาเขาเองเนี่ยก็พอจะมีคาถาอาคมอะไรติดตัวอยู่บ้างจำได้ดีเลยว่าวันนั้นเนี่ยตื่นเช้ามาครับร้องออกปากโวยวายว่าตาตาช่วยหนูด้วยหนูด้วยหนูเจ็บขา ตาเนี่ยแกกลับมาถึงบ้านพอดีครับหลังจากที่แกเนี่ยไปปฏิบัติธรรมเสร็จแกกลับมาถึงเนี่ยแกก็ถามครับว่า มึงไปทำอะไรมามึงรู้ไหมเพื่อนมึงอีก2คนเนี่ย ผีมันจะเอาให้ตายให้ได้ส่วนมึงเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเอามึงให้ตายทั้งเป็นเลยมึงรู้ไหมมึงไปทำอะไรกันมาบอกตามาเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นเองครับทุกข์ทรมานกับอาการเจ็บขานี้แล้วคุณตาของเขานี่แหละครับเป็นคนที่ดุมาก ตาก็ถามเขาว่าไปทำอะไรมาเล่าให้หมดเลยนะ ตัวของเขาเองก็เล่าให้กับคุณตาได้ฟังครับว่าเมื่อวันก่อน เข้าไปเตะบอลกับเพื่อนอีก2คนไปเตะอยู่ในป่าช้านี่แหละแต่ลูกบอลเนี่ยมันกลิ้งเข้าไปไกลเลยไม่ได้ไปเก็บบอลกันออกมาเนี่ยไปเจอหม้อหม้อนึงเห็นมันเป็นกลมๆดำๆเพื่อนมันก็ท้าว่าเตะดูดิแน่จริงก็เตะมาถ้าไม่เตะเนี่ยเป็นคนกลัวผีหรือเปล่า เล่าให้ตาฟังหน่อยครับตาก็ยังบอกว่านี่มึงกล้ามากเลยนะที่เข้าไปเล่นกันแถมยังจะไปลบหลู่คนตายอีก ตอนนั้นนะครับเขาเองเนี่ยก็เล่าไปทั้งน้ำตากลัวเหมือนกันครับเพราะว่าคุณตาเนี่ยทั้งดุทั้งด่าแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วครับไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ามันจะหายยังไง ตาเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับในการที่จะขอความช่วยเหลือ ตอนนั้นครับคุณตาเนี่ยก็บอกว่ามึงไปทำอะไรเอาไว้ต้องรีบไปขอขมาเขาเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยอีก2คนเนี่ยคือเพื่อนมึงอีก2คนเนี่ย ตายแน่มึงเนี่ยจะพิการไปตลอดชีวิตกับสิ่งที่มึงทำ ตาเนี่ยบอกกับเขาว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนดวงแข็งวิญญาณเนี่ยเลยทำอะไรได้ไม่มาก ส่วนไอ้เพื่อน2คนเนี่ยมันดวงตก คืนนี้เนี่ยเพื่อนมึง2คนไม่รอดแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบไป ตาเนี่ยบอกว่าไปทำอะไรก็ไปแก้ตรงนั้นตอนนั้นเนี่ยก็เลยบอกให้ตานี่แหละครับเป็นคนพาเข้าไปทำพิธีหน่อยเพราะด้วยความที่ว่าเป็นเด็กเนี่ยก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะทำอย่างไงตาก็บอกเอางี้เดี๋ยวตาเนี่ยไปทำพิธีให้เพราะว่าเพื่อนอีก2คนครับที่ไปเตะบอลด้วยกันเนี่ยมันชื่อว่าอั๋นกับเสืออั๋นกับเสือเนี่ยมาด้วยไม่ได้แน่ๆครับตาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเพื่อน2คนนั้นครับอาการหนักถ่ายเป็นเลือดเลือดเนี่ยไหลออกจากตูดไม่หยุดเลยพาไปโรงพยาบาลเขาก็หาสาเหตุกันไม่ได้ส่วนอีกคนนึงชื่อว่าอั๋นเนี่ยมันนอนจับไข้ไม่ได้สติอยู่ที่บ้านคนที่ชื่อเสือนี่แหละครับถ่ายเป็นเลือดคุณตาเนี่ยมาเล่าให้ฟังครับเพราะว่าตอนที่ตาไปปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยชาวบ้านเนี่ยลือกันให้แซดครับว่าหลานของเขาเนี่ยเป็นอะไรกันก็ไม่รู้คนนึงบอกว่าถ่ายเป็นเลือดอีกคนนึงนี่ก็เล่าให้ฟังว่าหลานของเขาเนี่ยนอนป่วยซมอยู่บ้านจับไข้ไม่ได้สติเลยตัวสั่นพูดจาไม่รู้เรื่อง พอตาได้ยินเช่นนั้นครับก็เข้าไปถามว่าแล้วการเด็กเป็นยังไงอะไรยังไงคนที่วัดเนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังว่ามันเข้าไปเล่นกัน3คนที่วัดรู้สึกว่าจะมีหลานมึงด้วยนั่นแหละที่เข้าไป พอตารู้ว่าหลานตัวเองนี่แหละครับเข้าไปแกก็เลยรีบกลับมาบ้านนี่แหละครับเพื่อที่จะมาถามเขาว่าเมื่อวานไปทำอะไรกันมา หลังจากนั้นครับตาเนี่ยก็พาเขาเตรียมข้าวเตรียมของจัดเครื่องเซ่นชุดใหญ่เลยแหละครับเข้าไปขอขมา ตอนนั้นระหว่างการเดินทางจากบ้านนี่แหละครับไปที่ป่าช้ามันยังต้องผ่านบ้านของเสือแล้วก็บ้านของอั๋นด้วยคุณตาเนี่ยได้พาแวะไปที่บ้านอั๋นก่อนครับเพราะว่าอั๋นเนี่ยนอนเป็นไข้อยู่ที่บ้านคุณตาเนี่ยพาเดินเข้าไปเจอเพื่อนคนนี้นี่แหละครับก็ได้เห็นว่าอั๋นเนี่ยมันนอนอยู่บนเตียงครับมันนอนสั่นห่มผ้าอยู่หลังจากนั้นครับเหมือนกับคุณตาเนี่ยก็ไปคุยกับแม่ของอั๋นแล้วก็มีการบอกกับแม่อั๋นครับว่าจะต้องพาไปขอขมาไหวไหม อั๋นเนี่ยมันก็บอกว่ามันไหวครับมันอยากจะไปด้วยสรุปแล้วครับตอนนี้เนี่ยจะมีคนไปขอขมาด้วยกันก็คือตัวของเขาแล้วก็อั๋น ถัดจากบ้านอั๋นไปเรื่อยๆครับก็จะไปเจอบ้านของเสือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับจะมีคนยืนอยู่หน้าบ้านเสือพอดีก็เลยมีการตะโกนถามครับว่าแล้วเสืออาการเป็นไงออกจากโรงพยาบาลหรือยังคนที่อยู่หน้าบ้านครับก็ชี้ไปบอกว่านู่นนู่นอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเข้าไปสิเข้าไปเยี่ยมเลย ก็พากันเดินเข้าไปครับอั๋นเนี่ยมันก็ตัวสั่นๆมันหนาวครับมันไม่สบาย พอเดินเข้าไปเห็นครับก็เห็นว่าเสือเนี่ยนอนซมอยู่ที่โซฟาก็ได้มีการชวนพ่อกับแม่เสือครับบอกว่าจะพาเด็กเนี่ยไปขอขมาที่ป่าช้ากันเพราะว่าเด็ก3คนนี้เนี่ยตาเนี่ยก็ชี้ไปที่ตัวเขาชี้ไปที่อั๋นแล้วก็ชี้ที่เสือครับบอกว่า3คนนี้เนี่ยไปเล่นพิเรนกันเล่นบ้าอะไรอยู่ในป่าช้าซนจริงๆเขาจะเอามันให้ตายให้ได้เลยไปขอขมาด้วยกันไหม หลังจากที่มีการคุยกันในหมู่ผู้ใหญ่นี่แหละครับสรุปแล้วทั้ง3คนนี้ครับทั้งตัวของเขาอั๋นแล้วก็เสือจะพากันเดินทางไปขอขมาที่ป่าช้ากัน โดยมีคุณตาของเขานี่แหละครับเป็นคนนำ บอกเลยครับว่าจากเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีตอนนี้เนี่ยเชื่ออย่างสนิทใจ เพราะวันที่ไปขอขมากันนี่แหละครับเดินมุ่งหน้ากันไป ฟ้าเนี่ยยังสว่างจ้าอยู่เลยครับเวลาประมาณบ่ายสองเห็นจะได้ แดดเนี่ยยังร้อนแรงอยู่เลยแต่พอไปถึงที่ยังป่าช้า คุณตาเนี่ยเริ่มทำพิธี อยู่ดีๆมันก็มีลมกระโชกแรงมากแล้วมันก็มีก้อนเมฆสีดำๆเนี่ยลอยอยู่เหนือพวกเขาเหมือนกับฝนกำลังจะตก เขาเองกับเพื่อนๆเนี่ยก็พากันพนมมือนี่แหละครับแล้วก็ท่องตามคุณตา ท่องไปเรื่อยๆครับกับบทขอขมาแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณเนี่ยอโหสิกรรม หลังจากที่ท่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คุณตาเนี่ยก็บอกให้ปักธูปลงดินซะ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ปักธูปลงไปครับบนดินปึ้ง แต่เพื่อนอีก2คน ไอ้เสือกับอั๋นเนี่ย มันปักธูปลงดินไม่ได้ทั้งที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันก็นุ่มเหมือนกับที่เขาปัก มันบอกว่าดินแข็งครับดินแข็งปักไม่ลงปักไม่ลง ในจังหวะนั้นเนี่ยคุณตาก็บอกว่ามึงปักแรงๆกันสิว่าปักแรงๆ อั๋นกับเสือครับก็พากันออกแรงกระแทกไปปึ้ง จนธูปเนี่ยปักได้ครับแต่ในจังหวะที่ธูปเนี่ยปักลงดินปุ๊บ มันมีเสียงฟ้าร้องครับเป็นเสียงฟ้าร้องดังปัง ทำให้ทุกคนตอนนั้นเนี่ยพากันตกใจหมดเลยครับธูปของอั๋นกับเสือเนี่ยมันก็ล้มลงพวกผู้ใหญ่ตอนนั้นครับต่างพากันตกใจกันมาก งงกันหมดเลยครับว่าทำไมธูปของอั๋นกับเสือเนี่ยถึงปักไม่ลง คุณตาของเขาเนี่ยก็ช่วยกันพูดครับช่วยกันพูดต่างๆนานาว่าโอ้ยเด็กมันไม่ได้ตั้งใจ สิ่งที่มันทำไปเนี่ยมันเป็นการลบหลู่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอย่าไปถือสาเด็กพวกนี้มันเลยปล่อยเด็กมันไปเถอะมันไม่รู้เรื่องอะไร ขอชีวิตลูกหลานเถอะอย่าไปทำมันเลย หลังจากนั้นครับพอตาพูดจบตาก็บอกให้เสือกับอันเนี่ยปักใหม่ทีหนึ่งสิ อันกับเสือเนี่ยก็หยิบธูปที่มันคว่ำเมื่อกี้เนี่ยครับ มาปักดินอีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยตักธูปไม่ลงครับ ปักครั้งที่2ยังไงก็ไม่ลง จนครั้งที่3ครับมีพระรูปหนึ่งครับท่านเนี่ยรู้ข่าวมาว่าคุณตาของเขาเนี่ยจะมาทำพิธีขอขมาให้กับเด็กๆท่านก็เลยเดินมาดูลาดเลาทีหลังพอท่านมาถึงครับ ท่านเนี่ยก็มายืนหลับตา แล้วเหมือนกับท่านเนี่ยจะบ่นพึมพำพึมพำอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นครับท่านก็ลืมตาแล้วก็บอกให้เด็กอีก2คนนี่แหละครับปักลงซะ ครั้งนี้ครับธูปของอั๋นกับเสือเนี่ย ปักลงได้ พอปักลงเท่านั้นแหละครับ อยู่ดีๆเด็ก2คนนี้ครับอั๋นกับเสือเนี่ย ก็กรีดร้องทุรนทุรายทรมานครับเหมือนคนจะขาดอากาศหายใจตายเหมือนกับเป็นคนที่แบบเจ็บปวดทรมานไปหมดพวกเขาเนี่ยพากันกรีดครับร้อง จนกระทั่งเสือกับอั๋นครับสลบไป ตัวของเขาเองเนี่ยแต่ยืนอ้าปากค้างตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยแหละครับเห็นเพื่อน2คนมันหมดสติไปพวกชาวบ้านพวกพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรที่มาด้วยกันเนี่ย ก็พากันอุ้มลูกอุ้มหลานครับ2คนเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลครับเพราะเนื่องจากว่ากลัวมากครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตาเนี่ยบอกว่าให้เขาเนี่ยไปรออยู่ที่บ้านเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วหลังจากที่2คนนั้นไปถึงที่โรงพยาบาลครับคุณหมอเนี่ยก็ได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจนเหมือนกับว่านอนโรงพยาบาลได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง2คนนี้ก็ค่อยๆตื่นขึ้นมาเริ่มมีสติทุกคนเนี่ยเริ่มปกติครับแพทย์เนี่ยจึงบอกว่าให้กลับบ้านได้ ตอนนั้นเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านครับทุกคนเนี่ยคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะจบแล้วแต่ไม่ใช่ครับ สิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันจบไป มันยังไม่จบครับเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมา มันเพิ่งจะเริ่มต้นเอง หลังจากต่อจากนี้นี่แหละครับ เพื่อนของเขาครับอันกับเสือ อาการต่างๆมันยังไม่ได้หายดี อันเนี่ยมันกลับมาเป็นไข้สูงอีกรอบส่วนเสือเนี่ยมันกลับมาถ่ายเป็นเลือดอีกครั้ง ตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังคงเดินกระเพกกระเพกอยู่เป็นอาทิตย์ไม่ได้ไปโรงเรียนมาหลายวันเนื่องจากว่าเวลาฝ่าเท้าแตะพื้นทีไร มันจะรู้สึกเหมือนกับโดนไฟดูดเจ็บปวดทรมานได้แต่คลานไปคลานมานี่แหละครับยิ่งตอนไปทำพิธีเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าไม่ได้คุณตาหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยช่วยกันแบกไป น่าจะเดินไปไม่ถึงจริงๆแหละครับเพราะเพียงแค่ว่าก้าวขาลงไปพื้นปุ๊บเนี่ยเหมือนกับถูกไฟดูดเลยทันที ตอนนั้นเนี่ยคุณตาก็พาไปหาหมอแต่หมอก็ไม่สามารถหาสาเหตุได้ครับ จนวันหนึ่งเนี่ยตัวเขาคิดว่าตัวเองต้องเป็นคนพิการแบบนี้ไปตลอดเลยเหรออนาคตของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ตรอมใจอยู่เป็นอาทิตย์เลยแหละครับเพราะตัวของเขาเองเนี่ยยังคงทรมานกับอาการเจ็บขานี้อยู่ ไม่คิดเลยครับว่าจะต้องให้ตาให้ยายเนี่ยมานั่งเลี้ยงอะไรแบบนี้ตัวของเขาเองเนี่ยไม่สู้เลยเหรอตอนนั้นก็เลยตะโกนด่าทอตัวเองว่ามึงอ่อนแอจังวะ ทำไมเป็นตัวปัญหาของครอบครัว ทำไมต้องให้คนอื่นมาเลี้ยงดูเลยเหรอตอนนั้นรู้สึกสำนึกผิดครับ กับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ไม่น่าไปเล่นซนกันในป่าช้าไม่น่าไปทำอะไรแบบนี้กับไอ้พวกนั้นเลย ระหว่างที่กำลังนั่งสำนึกอยู่นี้ก็นึกย้อนกลับไปตอนที่ปักธูปตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย มานั่งสำนึกผิดตอนนี้นี่แหละครับ ว่าตัวเองเนี่ยไม่น่าทำอะไรแบบนั้นเลย ระหว่างที่กำลังนั่งอยู่ในห้องแล้วก็นั่งคิดทบทวนอะไรต่างๆนานา อยู่ดีๆครับ เขาได้ยินเสียงเป็นเสียงคนผู้ชายแก่ๆ พูดอยู่ข้างหูครับว่า ถ้าสำนึกแล้ว ก็พยายามต่อนะ ชายแก่คนนั้นเนี่ยบอกให้เขาครับพยายามยืนขึ้น เขาเองเนี่ยก็ค่อยๆพยายามจับที่ขอบเตียงแล้วก็พยุงตัวเองขึ้นมาครับ เท้าเนี่ยค่อยๆเหยียบไปที่พื้น ความเจ็บปวดที่เหมือนกับว่าไฟดูดเนี่ยมันวิ่งแป๊ดขึ้นมาจนสักพักหนึ่งครับตัวเขาเนี่ยก็ค่อยๆลองขยับขาดู เขานั้นเนี่ยค่อยๆขยับขาได้ทีละก้าวทีละก้าว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาแปลกใจมากครับ ที่ทำไมตัวเองเนี่ยถึงสามารถขยับขาได้อีกครั้ง ในระหว่างที่กำลังยืนอยู่นี้ มันก็มีเสียงคนแก่คนเดิมนี่แหละครับพูดขึ้นมาอีกว่า ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เขานี่หันไปตามที่มาของเสียงแต่ปรากฏว่า ในห้องห้องนี้ครับที่เขาอยู่เนี่ย มันไม่มีใครอยู่ในห้องเลยนอกจากตัวของเขาคนเดียว กลัวก็กลัวครับฉี่เนี่ยจะลาดออกมาพยายามทำตามที่เสียงแก่ๆคนนั้นเนี่ยพูดค่อยๆขยับขาไปทีละก้าวทีละก้าว จนกระทั่งเหมือนกับเขาเนี่ยจะเดินได้ แต่ว่าอาการเจ็บเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับมันไม่ได้หายแบบหายเจ็บขาแบบเฉียบพลันแบบวิเศษว้าวอะไรขนาดนั้น เขาเองเนี่ยรู้สึกเจ็บขาอยู่แต่เดินได้ครับตอนนี้เนี่ยเริ่มเดินได้หลังจากนั้นมาครับอาการเจ็บขาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อยเบาลงเบาลง จนเขาเนี่ยเริ่มหาย เพื่อนอีก2คนเนี่ยมันเป็นหนักพอสมควรมันไม่ได้หายไวเหมือนกับที่ตัวของเขาน่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อนอีก2คนนี้ มันน่าจะยังสำนึกผิดไม่ได้ครับกับสิ่งที่ทำกันไปในวันนั้น บอกเลยครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยทำเอาเขาเนี่ยจดจำมาตั้งแต่สมัยเด็กจนปัจจุบันนี้ครับเขาเนี่ยอายุได้31ปียังนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นได้แบบจำไม่มีวันลืมเขาเนี่ยบอกกับตัวเองเสมอเลยครับถ้าวันนั้นเนี่ย ตาไม่พาไปขอขมาสงสัยตัวเองจะต้องกลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้ตั้งแต่เด็กจนมาถึงตอนนี้อย่างแน่นอน เหตุการณ์ทั้งหมดครับเรื่องราวต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังนี้เนี่ยฟังดูแล้วมันอาจจะน่ากลัวอาจจะดูเหลือเชื่อไปหน่อยแต่ผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับขอยืนยันเลยครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆทั้งหมดไม่ได้มีการปรุงเสริมใส่ไข่ให้ดูน่ากลัวแต่อย่างใดเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เขานี่แหละครับเก็บไปบอกลูกบอกหลาน ว่าอย่าเข้าไปเล่นกันในป่าช้าแล้วก็อย่าไปพูดท้าทายหรืออย่าไปทำอะไรพิเรนแปลกๆเพราะว่าในป่าช้านี้ มันไม่ใช่สถานที่ของคนเป็น แต่มันคือ จุดสุดท้ายสถานที่สุดท้าย ของคนตายนั่นเองเรื่องราวเรื่องนี้ครับผมต้องบอกทุกคนเลยว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าป่าช้าที่นามนเนี่ยจะยังน่ากลัวอยู่หรือไม่ยังไงแล้วนะครับถ้าเกิดผู้ฟังทางบ้านท่านใดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธิ์ก็อย่าลืมบอกลูกบอกหลานว่าอย่าเข้าไปเล่นใกล้กับป่าช้านักถ้าเข้าไปแล้วเจออะไรแปลกๆเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าบางทีแล้วลูกหลานคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนกับผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ไม่เพียงแต่ผู้ฟังทางบ้านที่อยู่ที่กาฬสินธิ์นะครับที่จังหวัดอื่นๆเนี่ยถ้ายังมีป่าช้าอยู่เนี่ยครับบอกลูกบอกหลานเลยครับว่าอย่าเข้าไปโดยเด็ดขาด ยังไงนะครับถ้าชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้แล้วคุณไม่กล้าฟังคนเดียว แชร์ไปเพื่อนของคุณได้ฟังเป็นเพื่อนก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกัน ยังไงแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนอนหลับฝันดีโชคดีไม่เจอผีสวัสดีครับ